สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไร เชิญรับฟังกันได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกันกดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขั้นตอนการร่วมลุ้นกิจกรรมแจกทองจาก EOK นะครับ 1. เปิด Eagle of Know ใน Channel YouTube ครับ กด Subscribe 2. เปิด Facebook ครับผมไลค์เพจ Eagle of Know และกดติดตาม 3. ทำการแชร์คลิปมาที่ Facebook นะครับผมและติด #EOK แจกทอง 3 ขั้นตอนง่ายๆ 1 ซับ 2 ไลค์ 3 แชร์ แค่นี้คุณได้ร่วมลุ้นทองแล้วครับผม
มีผู้สงสัยกันมากว่า จำเป็นจะต้องใช้ยางยี่ห้อเดียวกัน รุ่นเดียวกันทั้ง4ล้อหรือไม่ ขอตอบสั้นๆก่อนอธิบายเหตุผลว่า จำเป็นครับ สำหรับรถส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดในโลกนี้ มียกเว้นอยู่บ้างในรถสปอร์ตบางรุ่น ซึ่งยางหน้าคนละขนาดกับยางหลัง แต่ควรต่างกันเพียงขนาดนะครับ ขอให้ใช้รุ่นเดียวกัน ยี่ห้อเดียวกัน ตามที่ผู้ผลิตเขากำหนดไว้เท่านั้น ผู้ใช้มีหน้าที่เลือกใช้ยางตามที่ผู้ผลิตเขากำหนดไว้อย่างเคร่งครัด ในคู่มือประจำรถมักบอกเพียงขนาดและระดับความเร็วสูงสุดของยางไว้เท่านั้น แต่ถ้าเป็นรถความเร็วสูงบางรุ่น ผู้ผลิตจะกำหนดยี่ห้อและรุ่นของยางตายตัวลงไป นอกนั้นใช้วิธีละไว้ในฐานที่เข้าใจ ว่าจะต้องเป็นยางยี่ห้อเดียวกันทั้ง4ล้อ เมื่อโรงงานรถยนต์ปรับระบบรองรับให้เกาะถนนและปลอดภัยภายใต้เงื่อนไขว่าต้องเป็นยางยี่ห้อและรุ่นเดียวกันทั้ง4ล้อ ผู้ใช้รถจึงต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ถ้าเกิดจำเป็นต้องใช้ยางที่ไม่เหมือนกันเลยทั้ง4ล้อ จะสามารถใช้ได้ไหม ก็ต้องตอบว่าได้แต่ไม่ควรครับ เพราะรถจะไม่สามารถวิ่งได้อย่างมีเสถียรภาพอย่างปลอดภัยครับ ถ้าเราขับรถซึ่งอยู่ในสภาพสมบูรณ์ บนถนนซึ่งไม่เอียงและไม่มีลม แล้วเราจับพวงมาลัยนิ่งไว้ ให้รถแล่นตรง เราจะสังเกตได้ว่าเมื่อมีลมปะทะด้านข้าง หรือถนนลาดเอียง รถของเราก็จะแล่นเป็นแนวเฉียงจากทิศเดิมได้ โดยที่เราไม่ได้ขยับพวงมาลัยเพื่อเลี้ยวแม้แต่น้อย เหตุที่ล้อกลิ้งเป็นแนวเฉียงได้มาจากลมที่กระทำด้านข้าง เพราะยางเป็นของอ่อนซึ่งบิดตัวได้ มุมที่เกิดขึ้นจากความแตกต่างของแนวที่ล้อกลิ้ง กับแนวที่เคลื่อนที่ไป เรียกว่ามุมสลิป ซึ่งจะมีค่ามากหรือน้อย ขึ้นอยู่กับรูปแบบโครงสร้างของยาง เนื้อยาง ดอกยาง และความดันลมยาง และขึ้นอยู่กับแรงที่มากระทำด้านข้างด้วย ถ้าแรงนี้มีค่าสูง ล้อของเราย่อมกลิ้งเป็นแนวเฉียงจากทิศเดิมมากอย่างแน่นอนครับ ถ้าไม่นับค่าของแรงที่มากระทำด้านข้าง และความดันลมยางแล้ว มุมสลิปของยางจะต่างกัน ตามแต่รุ่นและยี่ห้อของยาง มุมนี้มีผลอย่างยิ่งต่อการทรงตัวของรถ ผู้ผลิตจะต้องเลือกยาง และปรับระบบรองรับให้เหมาะสม และทำงานเข้าขากัน รถถึงจะมีการเกาะถนนทรงตัวที่ดีและปลอดภัย ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ถูกใจมากมากโปรดกดแชร์ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ